สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้มากลางคืนเลยนะครับ เพราะว่า ผมจะเปลี่ยนย้ายย้ายกระถางนะครับ ย้ายดิน ย้ายดินแล้วทีนี้ถ้าเราทำกลางวันนะครับ ใบไม้มันจะคายน้ำถ้าเราทำกลางวันแดดร้อนๆต้นไม้เราอาจจะ บัดซบนะครับ ภาษากลางเรียกว่าโทรมนะครับ ภาษาบ้านผมเรียกบัดซบ ก็คือมันมันอาจจะโทรมหรืออาจจะตายได้ก็เลย เราก็ต้องมาทำในเวลาที่ไม่มีแสงแดดอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ตามสูตรนะครับ การย้ายต้นไม้หรือย้ายกระถางนะครับ ถ้าเรา ย้ายตอนแสงแดดร้อนๆนะครับ มันจะ ใบไม้มันจะคายน้ำนะครับ ตอนกลางวันนะครับ แล้วทีนี้รากมันรากมันไม่ได้ดูดน้ำรากมันลอยขึ้นมาตอนที่เราเปลี่ยนดินนะครับ อาจจะทำให้ต้นไม้ทรุดหรือโทรมหรืออาจจะถึงตายได้นะครับ ก็เลยต้องมาเวลาตอนประมาณใกล้ๆค่ำแบบนี้นะครับ แล้วก็พอดีเลิกงานมาพอดีนะครับ ทีนี้ ผมจะย้ายต้นตาลฟ้าที่เพาะเอาไว้นะครับ ตาลฟ้า ผมไปใส่กระถางเล็กนะครับ ปกติเราจะต้องเพาะในถุงนะครับ เพาะในถุงแล้วก็เอาออกจากถุงมาใส่กระถางนะครับ ทีนี้ผมเอาจากกระถางไปใส่ถุงนะครับ เพราะว่ากระถางมันเล็กนะครับ เอาไปใส่ถุงใหญ่แล้วดินมันก็จะเยอะขึ้นนะครับทำให้ ต้นมันหาอาหารกินได้เยอะสมบูรณ์นะครับ ที่เห็นรากมันโผล่มาที่ก้นกระถางนี่ก็น่าจะเป็นรากแก้วนะครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งเริ่มปลูกนะครับ ตาลฟ้ายังไม่เคย ยังไม่เคยได้เข้าไปศึกษาว่า อะไรเป็นยังไงแต่ ผมรื้อดินดูก็จะเห็นมีรากฝอยนะครับ รากฝอยอยู่ด้านข้างนะครับ ไอ้รากใหญ่ๆน่าจะเป็นรากแก้วนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ตัดนะครับ ผมก็จะ เปลี่ยนดินเพราะว่าดินมันอาจจะปุ๋ยอาจจะน้อยนะครับ ไม่กล้าเอาดินออกหมดนะครับ กลัวมันตายก็เลยเหลือไว้บ้างนะครับ เพราะว่า ครั้งแรกนะครับที่ได้ลงมือ ย้าย ต้นตาลฟ้านะครับ แต่ตาลตาลต้นอื่นผมก็ย้ายแล้วนะครับ มันก็ไม่ตาย อันนี้ก็น่าจะทน ทน แดดทนแรงทนฝนอยู่นะครับ ดินที่ผมนำมาเปลี่ยนนี้ผมก็ได้หมักดินเอาไว้แล้วนะครับ หมักดินเอาไว้ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับในดินก็จะมีใบก้ามปู มีขี้วัวแห้ง มี ใบไม้นะครับ แล้วก็ เวลาเอาน้ำผสมก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อี เอ็ม นะครับ เทเทผสมลงไปในดินนะครับ เพื่อให้ดินมันมีปุ๋ยนะครับ ถ้าเราดินเปล่าๆมาต้นไม้มันจะไม่งามนะครับ มันจะไม่ค่อยมีปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาติมันจะน้อยนะครับ มันก็จะมีต้นตะบองเพชรเผือกนะครับปนอยู่ด้วยนะครับ พอดีบังเอิญผมได้มาก็เลย ไม่รู้จะเอาไปทำยังไงก็เลยเอามาเสียบเสียบทิ้งเอาไว้ที่กระถางนี่นะครับรากออกแล้วนะครับ เดี๋ยวหากระถางแยกใส่ใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็มา ย้ายใส่ดิน ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมรู้สึกว่าจะไม่ได้เอา เอาเม็ดมันออกนะครับ เพราะว่าสะดือมันยังไม่เปื่อย ยังไม่รู้ก็ปล่อยอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสะดือหลุดแล้วมันจะตายนะครับ ก็เลยไม่กล้าเอาออก แต่ว่าถ้ามันเปื่อยมันหลุดแล้วก็เอาออกได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรากฝอยนะครับ รากฝอยเยอะเลยนะครับ รากแก้วก็น่าจะเป็นรากใหญ่นะครับ บอนไซหลายๆต้นนะครับ ที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ย้ายดิน เพราะว่าการคือยังไม่ได้เข้าไปศึกษานะครับ เรื่องดินเรื่องอะไรดี ผมก็เลยยังไม่กล้าย้ายนะครับ เราก็คิดว่ารดน้ำมันมันก็น่าจะพอ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ดินแล้วรดน้ำไปเรื่อยๆ ดินมันก็จะหมดปุ๋ยนะครับ ผมว่ามันจำเป็นจะต้องย้ายนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ท่านต้องย้ายตอนไม่มีแสงแดดนะครับ อย่าไปได้อย่าไปย้ายตอนแดดจ้าๆนะครับ อาจจะไม่รอดนะครับ ต้นไม้ท่านนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันนะครับ ต้นนี้ผมใส่กระถางไว้ใหญ่หน่อย เห็นรากทะลุกระถางออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองดูว่ารากจะเยอะเหมือนไอ้พวกกระถางเล็กๆไหม นะครับ เดี๋ยวลองดู เห็นรากแก้วไหมครับท่านผู้ชมนะครับ รากใหญ่ๆนั่นแหละครับ มันจะดูออกมาน่าจะเป็นรากแก้วนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ต้นนี้รู้สึกว่ารากฝอยจะน้อยนะครับ แล้วก็ดินรู้สึกว่าดินจะแข็งๆนะครับ ผมบีบดูนะครับ ดินจะแข็งเหมือน เหมือนดินมันจะไม่ค่อยร่วนเท่าไหร่นะครับ ก็ดีที่ได้เปลี่ยนดินนะครับ เพราะว่าจะได้ดินที่เป็นดินร่วน เพราะผมสังเกตดูปลูกมาตั้งนานแล้วต้นมันไม่โตไปไหนเลยนะครับ ก็เลยมาลองเปลี่ยนดินให้ท่านผู้ชมศึกษา พร้อมๆกันไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อ ใครอยากจะย้ายจะเปลี่ยนดินอะไรก็ลองดูนะครับ ถ้าท่านปลูกต้นไม้ลงกระถางแล้วสังเกตดูว่าจะไม่ค่อยโตไม่ค่อยแตกยอดใหม่นะครับ สงสัยสันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าในดินมันน่าจะหมดปุ๋ยนะครับ รากฝอยไม่สามารถหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นได้นะครับ มันก็เลย ไม่เจริญไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ เท่าที่จะเป็น พอเสร็จแล้วก็รดน้ำตามปกตินะครับรดให้ชุ่มก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องไม่ต้องแฉะนะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ การย้าย การย้ายกระถางนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยว รอให้เขา รากเขาเดินดีอะไรดีแล้วทีนี้เราจะย้ายกระถางทีหลังก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ย้ายไปสี่ต้นแถม เป็นนี้มาต้นหนึ่งนะครับ มาอยู่ในกลุ่มเขา ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับ เพื่อนๆคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ